สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้คุณครูจะมาพาทุกคนนะครับ มาฝึกสะกดคำอ่านคำศัพท์บัญชีพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กันนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปฝึกอ่านกันเลยครับ นาฬิกา สะกดว่า นออานา ลออิลิ กออากา นาฬิกา ออกกำลังกาย สะกดว่า อ อ กออก กอำกำ ลออะงอลัง กอายอกาย ออกกำลังกาย สถานที่สะกดว่า สอถออานอสถาน ทออีทีไม้เอกที่ สถานที่ ระมัดระวัง สะกดว่า รออะระ มออะดอมัด รออะระ วออะงอวัง ระมัดระวัง พักผ่อน สะกดว่า พออะกอพัก ผออนอผอนไม้เอกผ่อน พักผ่อน จักรยาน สะกดว่า จออะกอรอจัก ยออานอยาน จักรยาน ถนน สะกดว่า ถอนอโอนอถนน ตากแดด สะกดว่า ตออากอตาก ดอแอดอแดด ตากแดด นัดหมาย สะกดว่า นออะดอนัด หอมออายอหมาย นัดหมาย ยากจน สะกดว่า ยออากอยาก จอโอนอจน ยากจน หมดไปแล้วนะครับสำหรับการฝึกสะกดคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ยังไงนักเรียนอย่าลืมกลับบ้านหมั่นฝึกสะกดคำนะครับ จะได้เก่งๆภายในภาคหน้านะครับผมสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย